สวัสดีครับ ชุมเห็ดเทศเป็นสมุนไพรไทยอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์และสรรพคุณดีๆมากมาย โดดเด่นในด้านการเป็นยาระบายแก้ท้องผูกและรักษาโรคกลากเกลื้อน ดังนั้นถ้าเราเดินเข้าไปในร้านที่มียาสมุนไพรจำหน่าย เราก็จะมีโอกาสเห็นชาชุมเห็ดเทศ หรือชุมเห็ดเทศแคปซูลวางขายอยู่ด้วยเสมอนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของต้นชุมเห็ดเทศว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร และมีสรรพคุณทางสมุนไพรอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มจากรากชุมเห็ดเทศกันก่อนนะครับ รากชุมเห็ดเทศมีสรรพคุณในการช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยรักษาโรคตาเหลือง แก้ปัสสาวะเหลือง เป็นยาเบื่อพยาธิ ฆ่าพยาธิในร่างกาย ลำต้นของชุมเห็ดเทศ ต้นของชุมเห็ดเทศมีสรรพคุณในการรักษาโรคคุดทราช ช่วยแก้อาการฟกช้ำบวม ช่วยรักษาริดสีดวงทวาร เป็นยาถ่ายเสมหะ ช่วยแก้ดีซ่าน ส่วนของใบชุมเห็ดเทศ เป็นส่วนที่เราพบการนำมาใช้มากที่สุด ใบชุมเห็ดเทศมีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อน หรือเริมได้ โดยวิธีนำมาใช้ตามตำรายาแผนไทย จะใช้ใบสดของชุมเห็ดเทศตำพอละเอียดแช่เหล้าขาว ยี่สิบแปด หรือ สี่สิบ ดีกรีก็ได้ พอท่วมยาแล้วคั้นกรองเอาเฉพาะน้ำ ทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อน วันละ สองถึงสาม ครั้ง จะค่อยๆดีขึ้นและหายได้ในที่สุด พบว่าได้ผลดีมาก แต่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อราที่ผมและเล็บใช้ไม่ได้ผล นอกจากนี้ในปัจจุบันยังมีผู้นำใบชุมเห็ดเทศมาเป็นส่วนผสมในการทำสบู่ ซึ่งก็มีสรรพคุณในการลดอาการคันผิวหนังได้เป็นอย่างดีนะครับ ใบชุมเห็ดเทศยังสามารถใช้ได้กับคนที่เป็นฝี สามารถใช้ใบตำและนำไปพอกเร่งให้หัวฝีออกเร็วขึ้นได้ นอกจากนี้ใบชุมเห็ดเทศยังมีสรรพคุณเด่นๆในการเป็นยาระบาย แก้กระษัยเส้น บำรุงธาตุ บำรุงหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นปกติ แก้เส้นประสาทอักเสบ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ขับเสมหะในรายที่หลอดลมอักเสบ สำหรับการใช้ใบชุมเห็ดเทศเป็นยาระบายนั้น ตามตำราสมุนไพรไทย จะนำใบชุมเห็ดเทศ สิบสอง ใบไปตากแห้ง จากนั้นก็นำไปต้มน้ำดื่มก่อนนอนหนึ่งแก้ว ช่วยระบายท้อง เพราะส่วนต่างๆของชุมเห็ดเทศนั้น มีสารกลุ่มแอนทราควิโนน มีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ทำให้ระบายได้ แต่ไม่ควรกินติดต่อกันนานๆนะครับ เพราะเมื่อไม่ได้รับยานี้จะทำให้ลำไส้ไม่ทำงานตามปกติ ส่วนข้อควรระวังสำหรับชุมเห็ดเทศ คือสตรีที่มีครรภ์ห้ามรับประทานอย่างเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากชุมเห็ดเทศจะเร่งคลอดหรือทำให้แท้งได้นั่นเองครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ